สวัสดีครับ อยู่กับเราร้านวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์และผมแอดออกจากเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ ดอท คอม นะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเหล็กดัดกันอีกแล้วนะฮะ และวันนี้ถึงคิวของการประกอบชุดเสริมมุ้งบานเลื่อนพิเศษ ในชุดของเหล็กดัดครอบในนะครับ โครงสร้างแบบเหล็กดัดใช้กรอบเหล็กอย่างน้อยขนาด สองคูณหนึ่ง นิ้ว ตัดเฟรมล่างให้พอดีกับกรอบด้านใน ตัดเฟรมบนให้พอดีกับกรอบด้านใน ตัดเฟรมข้างรับหน้าบานมุ้งให้พอดีกับกรอบด้านใน ต้องบากเฟรมด้านบนล่าง เพื่อหลบร่องรางทำให้ใส่ได้พอดี กรอบมุ้งบานเลื่อนประกอบแล้วเสร็จให้ใส่เข้าไปในร่องเฟรม ร่องรางด้านนอกในสุด โดยใส่ขึ้นจากด้านบน โดยให้ล้อมุ้งเข้ากับร่องเฟรม บนก่อน แล้วจึงใช้สกรูปากแบน งัดให้ล้อรางเข้ากับร่องเฟรมล่าง ใส่บาน ร่องรางด้านใน ก่อน แล้วจึงใส่บานร่องรางด้านนอก เสร็จแล้วจึงใช้สกรูปากแฉก ไขสกรูตรงล้อบานเลื่อนทั้งสี่ล้อ ทั้งด้านล่างและด้านบน ของกรอบมุ้งบานเลื่อนทำแบบเดียวกันทั้งสองบาน เป็นการตั้งลูกล้อรางเลื่อนให้ใช้งาน เปิดปิดไปมาได้ง่ายและสะดวกแก่การใช้งาน เฟรมเสริมรางมุ้งและเฟรมเสริมพิเศษอื่นๆ โดยมีร่องรองรับสำหรับใส่สักหลาดบานเลื่อนกันแมลงพิเศษ ก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเหล็กดัดของทางร้านเราก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมถูกใจและอย่าลืมแชร์ให้ผู้สนใจในเรื่องของเหล็กดัดได้รับชมกันด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ